ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาดผมแลกเหรียญบาทตั้งสี่ห้ากำมือ หยอดเพลงจากใจคนซื่อเป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ คุณเอคุณอีทคุณอ้อยและนั่นคุณหน่อยคุณต้อยใช่ไหม คุณหญิงคุณมากับใครจำผมได้ไหมไอ้หนุ่มตู้เพลงคุณตู้คุณแมวคุณแววคุณแดงคุณเก๋คุณเก่ง คุณโอคุณจิมคุณจุ๋มคุณติ๋มยิ้มเสียเคร่ง ฟังฟังเถิดฟังเพลงเราคนกันเองไม่ใช่อื่นไกล ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ มีไหมคนที่เอ่ยชื่อจะรักคนซื่อที่ไม่หลอกใคร หากมีโปรดยิ้มมาให้มาเป็นขวัญใจไอ้หนุ่มตู้เพลง คุณตู้คุณแมว
สวัสดีครับ ผมโกโก้ ChainatSound จากจังหวัดชัยนาท วันนี้พามาฟังเพลงแนว SQ และ SQ Plus ในคันเดียวกัน ในรถ Accord G10 เริ่มต้นที่เครื่องเล่นไฟล์เพลงครับ เครื่องเล่นไฟล์เพลง ติดในตำแหน่งนี้ คันแรกของโลกเลยครับ ไม่บดบังทัศนวิสัย ส่วนเรื่องจอก็ใช้เหมือนเดิมไป อยากฟังอย่างเซียนก็ใช้กับเครื่องนี้ได้เลย นะครับคันนี้ทั้งคันไม่มี power amp นะครับ ใช้ DSP ที่มีวัตต์ในตัวของ Audison นี่เป็นตัวหน้า control ครับ Digital Remote Control เอาไว้เร่งเสียงเบาเสียงเลือกโหมดการฟังแนว SQ SQ Plus เร่งลดเบาซับ ใช้งานง่ายครับ หรูหราไฮโซ หล่อเสา A ไม่บดบังทัศนวิสัย ในการใส่เสียงแหลม แล้วก็เสียงกลาง หุ้มด้วยหนัง Alcantara หนัง Alcantara นี่หุ้มเสร็จแล้วเสียงดีกว่าหุ้มหนังนะครับ พอมาลดการสะท้อนเสียง ถ้าเป็นเซียน ก็ต้องหล่อเสาเอ หุ้มหนัง Alcantara มุมองศาทิศทางเสียง ก็เป็นสูตรเฉพาะของร้านใครร้านมัน แต่ผม จะอิง มาตรฐานยุโรปนะครับเสียงดี มีเวทีเสียงโฟกัสชัดเจน และไม่บดบังทัศนวิสัย ตามกฎกติกา ของยุโรปเลยครับ เพราะฉะนั้นท่านที่หล่อเสาแล้วกลัวบัง มาที่ chainatsound ไม่บังครับ ถ้าท่านหล่อมาแล้วไม่ถูกใจก็มาหล่อใหม่ได้ครับ เดี๋ยวจะเปิดหน้าลำโพงที่แผงประตู แบบหรูหราไฮโซ มีมุมองศา ก็เชิญที่ chainatsound ได้ครับ ผมขอแวะนิดนึง แวะเรื่องราคาในการเปิดหน้าลำโพงนะครับ เมื่อวานลูกค้า มาจอดรถ จ่ายมัดจำแล้วก็ฟังเสียงของ chainatsound แล้วถูกใจมาก แต่พอถามราคาการเปิดหน้าลำโพง นะครับร้าน chainatsound มี2ราคา 5,000 ถึง 7,500 ลูกค้าบอกโอ้โห ติดรถคันที่แล้วทำแผงประตูทั้งบานเลยครับ ก็ราคาเดียวกัน ผมไปถามกลับไปว่ารับผิดชอบไหมครับ เขาบอกไม่ชอบเขาหัวเราะใหญ่บอกมันเกะกะ เยอะแยะอลังการเดี๋ยวนู่นหลุดเดี๋ยวนี่หลุด นั่นแหละครับ สาเหตุทำไมถึงถูก สาเหตุทำไมถึงแพง มันมีเหตุผลในตัวของมันเอง ของ chainatsound จะเน้นความหรูหรา ไฮโซ ตั้งแต่เสาเอเปิดหน้าลำโพงมาถึง ซับ หน้า ในตำแหน่งฟุตวอล เห็นไหมครับว่ามันจะดูเรียบร้อยกลมกลืน นะครับพอเอาพรมปูไปปุ๊บก็จะมองไม่เห็นเลย